ฮะ
บ๊ายบา
ฮะ
ย
ฮะ
นางบ๊ายบายพ่อนางทุกคน พ่อนางนี้
คูปองกินโคลาฟรีเหรอ ว้า
บ๊ายบาย
ว อื
บ๊ายบา
ม
ย
อืมนี่ไง
บ๊ายบาย
นี่ครับ
โทษทีนะหมดอายุแล้ว
อ๋อ
แม่
อะไรนะหมดอายุเหรอ
หืม
แม่อยาก
ผมยังไม่ได้กินครับ
ไป แม่ไปไหนอะ
ไปกินของไม่ว่าเขาเปิด
กลับบ้านลูก <coughs> ส่งพ่อแล้วกลับบ้าน
ฮะ งั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาเงินนะ
รถพ่อมาแล้วนะบ๊ายบายยัง
เธอต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะไปได้นะ
บ๊ายบาย
จะทำยังไงดีล่ะ อ่าฮะโทรหามิวมิวให้ช่วยได้นี่
แม่
หืม
หนูอยากขึ้นรถพ่อ
ขึ้นได้ไงเขาไม่ให้เด็กขึ้น
โทรศัพท์นี่ ตอนนี้มีโทรศัพท์แล้ว
หนู
ฮัลโหล
รักพ่อ
ทำไมโทรไม่ติดล่ะ
ฮะ
หนูรักพ่อ
สัญญาณแย่เหมือนที
อืม อะไรลูกแม่ถ่าย
อ๋อสัญญาณต่ำ
แม่
รูปแม่
นี่เองอ๋อ อ๋อสัญญาณ
ไหนไปยัง
ไม่ต้องไปอ่ะ
ฮะ
เขาจอดรถ
เขาจอดรถอยู่เหรอ
ค่ะ
เขารอรับพนักงานนะดิรอรับคน
โอ้ไม่นะมือถือฉัน สัญญาณ อ๋อมิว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  มิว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 
จ่ายเงินก่อนออกจากร้าน
ส่งพ่อ
โอ้ ลืมฉันทำยังไงดีล่ะ
นาง
อ๋อนึกอะไรออกแล้ว เฮ้
เห็นไหมเห็นพ่อไหม
มิวมิว มิวมิ
ไปส่งพ่อเขาทุกคน
วช่วยเบาเสียงหน่อย มิวมิว
อ้าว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  มัวแต่มอง ระวังโดนของ
ให้เปิดตัว
ไหน
แม่
อย่าระวังโดนระวังโดนเหยียบนี้
แม่
ฮะ
ให้เปิดรถ
โอ้ ขอบคุณครับโทรเรียกใช้ผมได้ตลอดเลยนะ
ได้เงินจากการยกกล่องงั้นเหรอฉันก็ทำได้
ไม่ช่วยอ่ะ จะหาป้า
นี่เดี๋ยวปะเดี๋ยวเขาก็มาทางนี้ลูก
เกินไป
ฮะ
หนูคอยดูทางนี้นี่
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
พ่อนั่งทางไหน
แม่
รถเข็นขนาด
ลังมะม่วงทุกคนคุณแม่เอามะม่วงไปส่งเขาแล้วก็ตามเก็บลัง
ไม่รู้อ่ะ แม่เอามาใหม่อ่ะ
ลังมะม่วงอะเหรอ
ค่ะ
แม่ไปเก็บไอ้แม่ไปเก็บกับยายมา ไปเก็บตามร้านที่ไปส่งมาลูกแล้วเราก็ต้องเก็บลังมาถ้างั้นไม่มีลังใส่มะม่วง
ช่วยนะดูนี่สิ
ล็อตใหม่
จ่ายค่าจ้างให้ผมไหม อะไรนะ
พ่อไปไหนลูก FC ถามพ่อไปไหน
ไปนี่
ผมขอโทษจริงๆ
ไป
พ่อไปไหนครับ
ครับ
มาเร็วมานั่งเร็วเรากลับแล้วลูกกลับบ้านกัน
ฉันต้องกลับบ้านไปเอาเงินน่ะ
ทำตัวป้าก่อนนะ
แต่จะออกไปยังไง
ผมดูพ่อก่อน
ค่ะ
คอนแทคเลนส์เหรอฮะคิดอะไรออกแล้วหมวกล่องหน หมวก ล่องหน หมวกล่องหน ถ้าฉันสวมมันก็จะไม่มีใครเห็นฉัน ไหนลองใส่ดูสิ โอ้ นี่นะ นั่นใครนะ
เนี่ยรถมาแล้ว ดูดิเปิดกระจกสิ
จริงๆด้วย
อันไหม อันไหม <laughs> อันไหม
แม่หนูรักพ่อ
หนูรักพ่อ ไปขับรถตามพ่อกันเร็วมานั่งทางนี้ มานั่งทางนี้เย้ยวเย้ยวเย้ยว นั่งลงค่ะเข็มขัด
แม่ พ่อ
รักพ่อ
พ่อ